เชลซี สโมสรชื่อดังของ premier league อังกฤษ พยายามที่จะดึงตัว ชาบี อลอนโซ่ เข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีม แทนมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ หลังเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างแย่ลง ความสนใจของเชลซีในชาบี อลอนโซ่เป็นเรื่องที่น่าติดตามในตลาดการโยกย้ายผู้จัดการทีม การที่เชลซีมองหาตัวเลือกในการแทนที่มาริซิโอ โปเช็ตติโน่นั้นไม่น่าแปลกใจ เนื่องจากผลงานที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง และการแพ้ในเกมสำคัญ ติดต่อกันได้สร้างความกดดันอย่างมากต่อผู้จัดการทีม อลอนโซ่ที่มีประสบการณ์เป็นอดีตนักเตะของลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด และบาเยิร์นมิวนิก และการที่เขาได้พัฒนาทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนให้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเป็นจ่าฝูง ของบุนเดสลีกาทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับสโมสรที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงและการปรับปรุง การที่เชลซีและลิเวอร์พูลต่างแสดงความสนใจในตัวอลอนโซ่นั้นสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือและศักยภาพของเขาในการเป็นผู้นำและพัฒนาทีมให้บรรลุผลสำเร็จอย่างไรก็ตาม การตัดสินใจของอลอนโซ่จะต้องพิจารณาถึงหลายปัจจัยไม่เพียงแต่โอกาสในการคว้าตำแหน่งใหม่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงความมั่นคงและความสามารถในการทำงานร่วมกับทีมและนักเตะ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเกี่ยวกับสัญญาและความต้องการส่วนตัวที่จะต้องพิจารณาอีกด้วย